ก็ขอบอกก่อนว่าเจ้าเฟรม igt เนี่ยมันจะมีขาอยู่ประมาณ สี่ ระดับ ก็คือ สามสิบ ที่ใช้กับเก้าอี้ที่ติดพื้นเลย แล้วก็ สี่สิบ เป็นเก้าอี้ที่ใช้กับเก้าอี้ตัวนี้ได้ที่ผมนั่งอยู่ หรือว่าซูโก้ยสึที่ผมซื้อไปใน อี พี หนึ่งเนาะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูกันนะครับ แล้วก็ หกสิบหก เซนก็คือเป็นเก้าอี้แบบ เหมือนนั่งโต๊ะกินข้าวอยู่ที่บ้านมันจะใช้ หกสิบหก เซน แล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือ แปดสิบ เซนนะครับ ระดับ แปดสิบ เซนเนี่ยคือยืนทำอาหาร ยืนกิน นะฮะเอาไว้ทำอาหารได้มันจะเห็นว่าซื้อมาตัวเดียวเนี่ย ถ้าเราไปซื้อขาแยก เราอยากจะนั่งโล เราอยากจะนั่งแบบทานข้าวที่บ้าน หรือว่าอยากจะใช้มันทำอาหารน่ะ ก็สามารถซื้อขาแยกมาได้เลย แต่ที่ผมซื้อมานี้ เป็นขา สี่สิบ เนาะ ใช้กับซูโก้ยสึที่ผมซื้อมาใน อี พี ที่หนึ่ง นะครับ มา เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย